กระทบแน่นอนเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่มีหน้าร้านออนไลน์เนาะพอแค่ออนไลน์เข้ามาเนี่ยก็คือออนไลน์เนี่ยก็กระทบเราแทบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
จีนเนี่ยมาตั้งแต่ สิบห้า ปีที่แล้วแล้วนะครับ เพราะตั้งแต่ หนังเรื่อง Lost in Thailand นะครับ ก็มาถ่ายทำที่เชียงใหม่ การการเข้ามาของจีนเนี่ยครับ เข้ามาทาง sector การท่องเที่ยวก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มมา จากสินค้าที่มาจากอีคอมเมิร์ซนะครับ อันนี้ก็หว่านไปทั้งประเทศแน่นอน
นี่เป็นเสียงสะท้อนของภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากสินค้าจีนที่เข้ามาตีตลาดไทย นับวันนับมีความรุนแรงมากขึ้น
ตีตลาดไทยเยอะมาก บางทีแบบงานไทยโดนเบียดราคากับจีนนะครับ คนไทยบางทีแบบเขาแบบ สู้ราคาไม่ได้ไงพี่ จีนมันบุกหนักเกินนะครับผม ครับ ทำทำราคาสู้จีนไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่าอาจจะเรื่องหลาย ๆ ส่วนนะครับเนาะ อืม
แล้วคุณภาพแล้วคนมาซื้อสินค้ายังไงครับเขาเลือกไหมว่าอันไหนสินค้าไทยอันไหนสินค้าจีน
อ่ามีมีครับมีเลือกอยู่ครับผมครับ บางลูกค้าเขาแบบเขาก็เลือกครับอ่า บางทีอ่ะลูกค้าผมบางทีเขาก็เลือกที่ด้วยคุณภาพนะครับเนาะเขาก็เลือกเป็นงานไทย
การเข้ามาของสินค้าจีนเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการ
เขาแบบ เขาเรียกทำ thesis ตัวจบอะไรเงี้ยค่ะก็
รับรู้มาโดยตลอด บางร้านค้าพยายามปรับตัว ผลิตสินค้าที่เน้นคุณภาพและรักษาฐานลูกค้าเดิมไว้
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะด้วยความที่ราคาถูกกว่าต้นทุนถูกกว่าในการเริ่มต้นเงี้ยก็ส่งผลกระทบเหมือนกันค่ะ ของ
เราสร้างจุดขายและความแตกต่างยังไงให้ลูกค้ามาเลือกเราคู่กับสินค้าจีนนะครับ
เราก็ สร้างความแตกต่างด้วย คุณภาพ มาตรฐานของของเราดีกว่าเราก็พยายามสร้างมาตรฐานของสินค้าเราเนี่ยให้ ให้ให้ให้มันยังไงเดียสร้างมาตรฐานที่รับรองว่าถ้าจับแล้วเนี่ยสินค้าใช้ได้นานคือเกรดโรงงานคนไทย
ด้านประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยจังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยว่าสินค้าจีนบุกตลาดเชียงใหม่และภาคเหนือ มีมานานกว่า สิบห้า ปี ส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย ภาครัฐต้องมีมาตรการคุ้มครอง หรือกำแพงภาษีที่เหมาะสม และส่งเสริม เอส เอ็ม อี ไทยให้สามารถแข่งขันกับสินค้าจีนได้
จะต้องเพิ่ม สภาพคล่องนะครับให้กับ เอส เอ็ม อี สร้างขีดความสามารถให้กับพี่น้อง เอส เอ็ม อี เราด้วย เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยต้นทุนเราสูง การเข้ามาของทุนจีนที่ต้นทุนต่ำอยู่แล้ว ได้รับการสนับสนุนของรัฐบาลจีนนะครับ ขณะที่สภาพของสภาพคล่องของเราเนี่ยครับ ต้นทุนดอกเบี้ยรวมถึงสถานการณ์ในเรื่องของการแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับ ขีดความสามารถที่ แข่งขันได้น้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเติมในเรื่องของสภาพคล่องเข้าไปในระบบให้กับ เอส เอ็ม อี มากขึ้น
ข้อมูลจากคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือกกร ล่าสุด หก เดือนแรกของปี มีการนำเข้าสินค้าจากจีนเพิ่มมากขึ้น เจ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นมูลค่าราว หนึ่งจุดสามสาม ล้านล้านบาท ส่งผลให้ไทยขาดดุลการค้าจากจีน เจ็ดจุดสอง แสนล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น สิบห้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ส่งผลกระทบกับภาคการผลิตกว่า ยี่สิบสาม กลุ่มอุตสาหกรรม ทำให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยไม่สามารถแข่งขันทั้งด้านราคาและต้นทุนการผลิตที่สูงกว่า โกวิทบุญธรรม ไทย พี บี เอส รายงาน